สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ข้อความถูกลบปริศนา ต่อย ดายศ พี่ชายแตงโมนิดาเคลื่อนไหว หลังตำรวจแถลงปมภาพบาดแผล ก่อนจะลบออกไป 28 เมษายน 65 ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1 พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตร ผู้บัญชาการภาค 1 พร้อมคณะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง แถลงข่าว ชี้แจง เรื่องภาพบาดแผลจากต่างประเทศ ที่อ้างว่าเกิดจากใบพัดเรือ เจ้าหน้าที่ตำรวจนำภาพดังกล่าวมาเทียบเคียงกับบาดแผลที่ขาของแตงโม สาเหตุที่ไม่ใช้ภาพจริงในการทำคลิป เนื่องจากตามกฎหมายไม่สามารถใช้ภาพศพได้ จึงต้องหาภาพเปรียบเทียบ จากนั้นจากภาพที่วิจัยดังกล่าว พบว่า หากโดนใบพัดเรือเฉี่ยว แผลจะเป็นรอยก้างปลาตรงๆ ถ้าใบพัดฟันลึกไปอีกจะเป็นตัว S แต่ถ้าหากลึกไปจะมีความโค้งมากกว่าตัว S ไม่มีเจตนาว่าบาดแผลเกิดจากใบพัด เพียงแค่เปรียบเทียบให้เห็นภาพที่ดูลักษณะเหมือนกันมาแถลงข่าวเท่านั้น ไม่ได้กระทบต่อรูปคดี พร้อมยอมรับในข้อผิดพลาด แต่จะไม่มีเจตนาที่ไม่ดี ไม่ได้บิดเบือน ต่อมาต่อย ดายศ พี่ชายแตงโม ก็ได้มีการโพสต์ข้อความว่า แถไปเรื่อย ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์มากมาย หลายคนโยงไปถึงคดีของแตงโม ล่าสุดโพสต์ดังกล่าวถูกลบออกไปแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ